ท่านนะครับเราก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้เดินทางนะครับมาหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถสร้างนะครับความไว้วางใจในเชิงของคุณภาพนะครับความปลอดภัยแล้วการใช้งานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราคุณเชนเย่นะครับ ก็เป็นเกียรติมากค่ะดีใจมากที่ถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์รของ EPTQ นะค,คะก็เลว่าหนูแบบเป็นตัวแทนเจนใหม่ค่ะดิวเจนค่ะขอขอบคุณบริษัทก็มีความยินดีนะฮะที่วันนี้ได้เดินทางแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากสมขุมชนแล้วก็ทีมแพทย์แล้วก็คลินิกต่างๆจนถึงคุณเจนเย่ยที่รับผลิตภันของเราเราก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า เความสำคัญนะครเราก็รู้สึกว่าเราได้สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ของเราอย่างแท้จริงโดยบุคลิกที่สะท้อนออกมาในทุกมิติจากการที่ได้รู้จักคุณเจนเย่เองและผลงานของคุณเจนเย่ในทุกมิติเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจที่ที่ได้สะท้อนอย่างเกินคาดคะแล้วก็เชื่อว่าแท้เองหรือคุณเบโกเองก็ก็จะเล็งเห็นในสิ่งที่เราเห็นด้วยครับขอบคุณมากครับแล้แบรนด์นี้เป็นเจนเย่แบบไหครับนเรื่อง ก็ต้องพูดว่าได้ชมผลงานนะฮะก็ผลงานของสมคามทรงด่วนนะฮะนีไม่ได้โปรโมททีวีครนะัะก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่สะท้อนถึงคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็สะท้อนของคนที่ไม่ใช่แค่มีมุมเดียวแต่มีความสามารถที่หลากหลายมีตัวตนมีความดีงามอยู่ในตัวเองนะฮะแล้วก็มีความสมาร์ทซึ่งในความเป็นของ ขาเรียกคนรุ่นใหม่ในมุมของนานาชาติโกลบอลเจนทั้งพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้แล้วก็มีมุมแนวคิดในความเป็นธุรกิจมีความเป็นเกิร์บบอสซึ่งจริงๆมันเป็นอินสปิเรชันของคนในยุคน,นี้และก็พในอนาคตที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันทาทายกับสิ่งที่เราเรียกว่า global product global citizen ของเราซึ่งเราเราเ็งเห็นแล้วเรามีความภูมิใจครับเจนนะคบความ global นี้ที่เราได้รับมองว่าตองตอรับแค่ะตอนนี้เหมือนได้มงมิสโกลบเลยค <laughs> <laughs> ่ะฟิลเหมือนได้มงเลย <laughs> ก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์ลรงเห็นอะไรบางอย่างในตัวหนูซึ่งอาจจะถ่ายทอดด้วยบทเฉาอยู่ค่ะจริงบทนี้ก็ทาให้ทาให้คนได้เห็นหลายๆมุมที่อาจจะไม่เคยได้คนอื่นได้เห็นก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เห็นเราก็ได้มารับตั้งเป็นแบบพเซนเตอร์ได้พรีเซนต์ผลิตภัณฑ์ดีๆขาดนี้ให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนในแบบชัดเจนในแบบชัดเจนตรงนี้มาเดยวนะคะชัดเจนออกว่าอย่างเนี้ยพอมันเป็นของคนทีแล้วอะ ทุกคนไปตรงตัวเองได้แล้วอย่างแบบมันทุกอย่างเปิดกว้างแล้วก็เัเจ้นในแบบตัวเองก็คือเราอยากเป็นแบบไหนก็เป็นคนจะรักเราก็ต่อเมื่อเราเป็นตัวเองเนี่ยครับหุดแข็งของสินค้าเลยก็คือว่า เราเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับรวมถึงบริการของเราเองเนี่ยก็เป็นบริการที่เข้าถึงได้นะครับแล้วก็เป็นบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราได้ดีนะครับ <SU cc> แล้วก็สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับจากการที่สินผลิตภัณฑ์เองเอถูกใช้นะครับไปมากกว่าจะประเทศทั่วโลกแล้วก็ทั่วครอบคลุมทุกทวีป ฝากเหมือนที่อยากจะสวยเหมือนเจนเย่คุณคงจะตอบอะไรนะฮะเมื่อกี้ถามทักทักเพราะทักทักวิธีนะฮะอยากฝากฝากถึงฝากฝากถึงเลยทุกท่านใครอยากจะสวยเหมือนเจนเย่ก็ถ้าใครอยากจะสวยเหมือนน้องเจนเย่นะฮะนอกจากสิ่งที่น้องเจนเย่เป็นแล้วก็ขอให้มองในสิ่งที่น้องเจนเย่ได้เลือกนะฮะซึ่งเราก็เชื่อว่าเราเป็นบริษัทแล้วก็นําเข้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจในการที่จะสร้าง ผลงานเช่นเช่นที่คุณเจนเนย่ได้สร้างผลงานเช่นเดียวกันที่จะอยู่คู่กับตลาดทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยครับขอฝาก,าก e ไว้ด้วยค่ะอาจารย์ในสนะมพิสเซนเตอร์ค่ะก็อยากจะฝาก EPTQ ไว้ด้วยค่ะจริงๆหนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องโปรดักต์มากๆแล้วก็คือเจอเลือกเป็นพิเซนเตอหนูก็ต้องมั่นใจมากว่าเขามีคุณภาพที่ดีแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองจะได้สนุกเจนเนย่นะคะ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคทุกนครับขอบคุณน้องจีนี้ด้วยนะครับต้องตัวเลาต้องไหนเลียงได้บ้าง